เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda City ครับ Honda City เครื่องดีเกียร์ออโต้พร้อมใช้ปี 2000 ครับ สีสันสวยงามอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยตามอายุการใช้งานนะครับเอาไว้ขับกันแดดกันฝนส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนครับทางไกลได้นะครับ ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนในราคาเพียง 38,000 บาทเท่านั้นเองราคามอไซค์ครับ เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นช่วงล่างก็ยังดีเลี้ยวสุดไม่ดัง ราคาสุดคุ้มนะครับถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยมาชี้เป้าหรือซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สีด้านบนมีด้านบ้างครับแลกเกอร์ด้านแดดเลียครับแต่สีบางๆไม่มีชนหนัก ภายในเบาะผ้าเดิมสะอาดเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า ห้องโดยสารสะอาดครับไม่แตกหักไม่ชำรุด คานหน้าเดิมบ้างติดแก๊สระบบหัวฉีดด้วย ประหยัดน้ำมันสุดๆครับแก๊สระบบหัวฉีดพิกัดดูรถอยู่สายไหมครับสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ